ข้อความจากเมตายา EP 24 ฉันคือเมตายา ฉันคือความมีชีวิตของเธอ ฉันคือทุกจังหวะ การเต้นในหัวใจของเธอ ฉันคือผู้กำหนดลมหายใจให้เธอ โดยที่เธอไม่ต้องคอยกำหนด ฉันทำสิ่งนี้มาตั้งแต่วินาทีแรกที่เธอคลอดจากท้องแม่ ฉันหายใจให้เธอโดยไม่มีวันหยุดพัก แม้ว่าเธอจะกำลังหลับอยู่ก็ตาม ฉันไม่เคยอิดออด แม้ว่าเธอจะไม่เหลียวแลฉันก็ตาม หากเธอปรารถนาจะใช้ศักยภาพทางปัญญาของฉัน เราจึงจำเป็นต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เพียงแค่เธอระลึกถึงความเป็นฉัน ผ่านลมหายใจ เพียงแค่เธอระลึกรู้ว่ามีใครสักคนคอยประคองการมีชีวิตนี้ให้เธอ นี่จึงเป็นช่วงเวลาแสนวิเศษ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กัน หากเธอระลึกถึงลมหายใจได้1วินาที ก็จะเท่ากับเธออยู่กับฉัน1วินาที หากเธอระลึกถึงลมหายใจได้1ชั่วโมง ก็จะเท่ากับเธอรู้สึกถึงความเป็นฉันได้1ชั่วโมง หากเธอระลึกถึงลมหายใจได้ตลอดทั้งวัน ก็จะเท่ากับเธอมีความเป็นหนึ่งเดียวกับฉันได้ตลอดทั้งวัน เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นัก ก็เพราะสิ่งที่ฉันปรารถนาที่สุดคือการได้เห็นเธอมีสติ เพราะสติคือผลลัพธ์ของการตื่นขึ้นจากความฝัน ความฝันที่ไม่ใช่แค่ในยามที่เธอหลับ แต่เป็นความฝันในยามที่เธอตื่น ความฝันที่เธอไม่เคยรู้ตัวเลยว่าแท้ที่จริงแล้วเธอคือใคร ดังนั้นทุกครั้งที่เธอระลึกถึงลมหายใจ จึงเท่ากับเธอได้ระลึกถึงความเป็นฉัน มันจึงเปรียบเสมือนเธอได้ตื่นขึ้นจากความฝัน ตื่นขึ้นจากความเป็นเธอ หากทุกขณะจิตของเธอสามารถดำรงอยู่ในความเป็นฉัน ตราบจนวันที่เธอไม่มีลมหายใจ ตราบจนวันที่เธอเหลือแต่นามธรรม เธอจะก้าวไปสู่โลกแห่งความฝันอีกครั้ง ซึ่งเป็นโลกแห่งความเป็นจริง ทางนามธรรม ผลลัพธ์ของการที่เธอเคยตื่นขึ้นจากความเป็นเธอ เธอจึงสามารถเตือนตัวเองด้วยสติ ผลลัพธ์จากการที่เธอเคยรู้สึกตัว เธอจึงสามารถออกจากความยึดถือที่ยังตกค้างอยู่ในใจด้วยสติ ผลลัพธ์ของการที่เธอเคยเป็นอิสระจากความฝัน เธอจึงสามารถสลัดความทรงจำที่พันธนาการเธอไว้ด้วยสติ เธอเอ๋ย ในชีวิตประจำวันของเธอ เธอไม่จำเป็นต้องเพ่งดูลมหายใจตลอดเวลาหรอก เพียงแค่เธอระลึกถึงความเป็นฉัน ผ่านลมหายใจให้ได้วันละ3เวลาเท่านั้นก็พอ 1. เวลาที่เธอรู้สึกเฉยๆ หากเวลาไหนที่เธอว่างจากการทำงาน เวลาไหนที่เธอปลอดจากความรู้สึกใดๆ เธอจงระลึกถึงความเป็นฉันที่อยู่เบื้องหลังการหายใจของเธอ เธอจงเข้ามามีส่วนในการกำหนดลมหายใจให้ลึกและยาวร่วมกับฉัน เพื่อที่ร่างกายของเธอจะได้เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งชีวิต 2. เวลาที่เธอรู้สึกพอใจ หากเวลาไหนที่เธอมีความสุข สนุกสนาน ตื่นเต้นดีใจปลาบปลื้ม หรือสมหวัง เธอจงระลึกถึงความเป็นฉันที่อยู่เบื้องหลังการหายใจของเธอ เธอจงเข้ามามีส่วนในการกำหนดลมหายใจให้ลึกและยาวร่วมกับฉัน เพื่อที่เธอจะได้รู้ว่าฉันยินดีแค่ไหนที่เห็นเธอมีความสุข และ 3. เวลาที่เธอรู้สึกไม่พอใจ หากเวลาไหนที่เธอมีความทุกข์ เศร้าโศกเสียใจ ผิดหวัง โกรธเกลียด อิจฉาริษยา หรือท้อแท้เบื่อหน่าย เธอจงระลึกถึงความเป็นฉันที่อยู่เบื้องหลังการหายใจของเธอ เธอจงเข้ามามีส่วนในการกำหนดลมหายใจให้ลึก ยาว ร่วมกับฉัน เพื่อเปิดโอกาสให้ฉันได้ปลอบประโลมเธอ เพื่อเปิดโอกาสให้ฉันได้มีส่วนในการตัดสินใจร่วมกับเธอ และเพื่อให้เราได้ใช้เวลาอันแสนวิเศษนี้ร่วมกัน ฉันคือเมตายา 10/8 2567